ความสำเร็จ สงบ นิ่ง ว่าง หรือความไม่มีอะไรเลยที่คุณได้สัมผัส เหล่านั้นไม่ใช่เป้าหมาย หรือจุดสูงสุดของธรรมะนะคะ ธรรมะมีเอาไว้ให้เราเห็นสิ่งที่ยึดติดค่ะ อะไรที่ยึดติดแล้วเกิดโทษภัยกับตัวเอง เกิดโทษภัยกับผู้อื่น สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องระวัง และชำระสะสาง คลายความยึดติดเหล่านั้นทิ้งไปเสีย ความเป็นปกติสุข ว่าง นิ่ง สงบ มันจะเกิดขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ต้องแสวงหานะคะ ยิ่งคุณเข้าใจว่าว่างสงบเหล่านั้นคือเป้าหมาย คุณเริ่มต้นผิดทางตั้งแต่แรกนะคะ